This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ work life balance เนี่ยถือว่าเป็นวิถีชีวิตในอุดมคติของใครหลายๆคนค่ะ คือได้ทำงานในฝัน และก็ได้มีวันหยุดพักผ่อนในการไปทำงานอดิเรกที่เราชอบ อาจจะไปคาเฟ่ชิคๆชิลๆ หรือว่าบางคนอยากออกกำลังกายหรือแม้แต่บางคนก็อาจจะเลือกวิธีการที่นอนเฉยๆ ก็ได้เป็นการพักผ่อนแล้ว แต่ว่าถ้าตัดภาพมาที่ความเป็นจริงค่ะคุณผู้ฟัง ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบนี้นะคะ หลายคนเนี่ยทำงานจนไม่มีเวลาว่าง วันหยุดก็คือไม่ได้หยุด นักขัตฤกษ์นะคะ บางคนก็ยังต้องจ้องหน้าจอคอมค่ะ แน่นอนค่ะว่า work life balance เนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายในการทำงานของใครหลายๆคนค่ะ อย่างที่บอก แล้วก็การใช้ชีวิตของหลายๆคนนะคะแต่ว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ยก็ยังต้องบอกว่า life balance นะคะ และนั่นล่ะค่ะ มันก็คือปัญหา หนึ่งในอาชีพค่ะที่พบว่ากำลังเผชิญกับปัญหานี้นะคะ ก็คืออาชีพครูนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟัง ซึ่งคุณผู้ฟังว่า work life balance นะคะ เป็นจริงได้หรือเปล่านะคะ สำหรับอาชีพครูไทยค่ะ แล้วครูประเทศอื่นเองเนี่ย เขาเจอปัญหาแบบนี้บ้างไหม และเขาเนี่ยมีวิธีจัดการยังไงถ้าถามคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีเพื่อนเป็นครูบ้างไหม เพราะว่าอย่างเพื่อนโบเองอะค่ะ ถ้าเกิดว่าโบสังเกตเนี่ย เขาจะยุ่งมากๆเลยค่ะ ต้องเตรียมการสอนบ้างแหละ ต้องมีไปเข้าเวรบ้างแหละ เดี๋ยวต้องมีสอบเขาเรียกว่าอะไรนะ วิทยาฐานะนะคะ หรือว่าครูบางคนเนี่ยแค่ตรวจงานนักเรียนเนี่ยก็หัวฟูแล้วค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าอะไรคะ สั่งไปหนึ่งงาน แต่ว่าต้องตรวจนักเรียนกว่า ยี่สิบ คน ก็คือเท่ากับว่าสั่งหนึ่งงานเนี่ยต้องตรวจงานถึง ยี่สิบ งานเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าในห้องเนี่ยมีนักเรียนเยอะกว่านั้นก็คือหัวฟูกันเป็นแถวเลยค่ะ ต้องบอกว่าหลังเลิกงานเนี่ยครูบางคนเขาก็ไม่มีเวลาที่แบบเหมือนจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เนาะหรือแม้แต่วันหยุดเองคุณครูก็ไม่มี เพราะอย่างที่บอกว่าอาจจะมีการเข้าเวรบ้างล่ะเนาะ หรือว่าบางคนเนี่ยทำไมถึงมีการไลน์มาสั่งงานนอกเวลาก็อาจจะมีบ้าง หรือบางคนโดนตามงานกันจนมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินอกเวลางานหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ฟัง ปีนี้แหละประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ อ่าอาจจะนานหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะอ๋อเคยเคยได้ยินมาบ้างอะไรอาจจะนึกออกกันนะคะ ก็คือเหมือนเขาจะมีข่าวของโครงการครูดีไม่มีวันลานะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งมันเกิดเป็นประเด็นก็เพราะว่ามีครูในโรงเรียนเนี่ยนะคะ คือเหมือนเขาเอาเรื่องราวมาแชร์กันว่าจะมีโครงการนี้เกิดขึ้นนะ แล้วก็คือครูบางคนเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกอึดอัดแหละว่าทำไมหรอ เหมือนแบบถ้าเกิดว่าเขาลาเนี่ยเขาจะดูเป็นคนไม่ดีเลยหรอ ทำไมถึงแบบมีโครงการนี้ขึ้นมาเนาะ อย่างบางโครงการแหละมันก็สร้างความอึดอัดใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีมันก็อาจจะไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า เพราะว่าครูบางคนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะลา สามารถลาได้ตามกำหนดที่มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะคุณผู้ฟัง สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเขาอยากจะลาว่าพาคุณพ่อหรือว่าพาลูกตัวเองเนี่ยไปหาหมอ แล้วถ้าเกิดว่าลาไปแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจกันขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีการเอามาแชร์กัน เกิดเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตต่างๆนะคะ เป็นจำนวนมากเลยสำหรับประเด็นนี้เนาะ แต่ก็จบกันไปค่ะ อย่างที่บอกแหละ ยังไง work life balance ก็สำคัญทุกคนต้องการแหละ แล้วถ้าถามว่าในต่างประเทศเองล่ะ ครูประเทศอื่นเนี่ยเขามี work life balance แค่ไหนนะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ครูไทยเท่านั้นที่ดูเหมือนจะประสบปัญหานี้นะคะ ปัญหาที่งานมากล้นขนาดนี้ ในต่างประเทศเองค่ะ เขาก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเอ่อเขามีการสำรวจค่ะของครูในประเทศอังกฤษนะคะ เมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เขาพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณผู้ฟังของครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเนี่ย เขามีปริมาณงานที่ค่อนข้างมากค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักเนี่ย มันทำให้เขาคิดที่จะลาออกเลยนะคะ สำหรับปริมาณงานที่มากล้นขนาดนี้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เขายังบอกว่ามันส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตนะคะ เพราะว่าการทำอะไรที่มันมากเกินไป แล้วก็พักผ่อนที่ไม่เพียงพอแน่นอนว่ายังไงก็คือส่งผลต่อสุขภาพเราแน่ๆนะคะ ยังไงก็ต้องมีวิธีการจัดการเป็นของตัวเองที่ที่ดีพอเนาะ ทำงานหนักได้แต่ก็ต้องรักษาสุขภาพเช่นกันนะคะ แต่ว่าตรงกันข้ามค่ะคุณผู้ฟังค่ะ เอ่อ ในโซนยุโรปเอง ด้านครูในอเมริกาค่ะ เขาบอกว่า work life balance เนี่ยดูเป็นเรื่องที่จับต้องได้ค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าครูก้อย ดอกเตอร์สุภาพรเสาสิงห์ ครูไทยในอเมริกาค่ะ ได้เล่าประสบการณ์การทำงานการเป็นครูนะคะ ว่าที่นั่นเนี่ยคุณผู้ฟังเขาจะไม่มีการโทรตามกัน ไม่มีการโทรส่งข้อความในวันหยุดหรือว่านอกเวลาเลยค่ะ คือไม่มีการตาม ไม่มีการจิกกันนอกเหนือเวลางานเลยนะคะ ทำให้ครูเนี่ยได้พักจริงๆค่ะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะเคารพเวลาส่วนตัวของกันและกันมากเลยค่ะ อันนี้เลิศมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟังนอกจากนั้นนะคะ ถ้าพูดถึง work life balance แล้วเนี่ย เขาก็มีการจัดอันดับเมืองที่มี work life balance สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โดย เอ่อ สถาบันแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พบว่ากรุงเทพเนี่ยติดอันดับ เก้าสิบหก จาก หนึ่งร้อย อันดับค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ เกือบจะไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะ ซึ่งต้องบอกว่าหล่นจากอันดับที่ สี่สิบเก้า ในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะบอกว่าไม่ใช่แค่ครูที่ทำงานหนักนะคะ อย่างนั้นเราเองเนี่ยก็ทำงานหนักเหมือนกันนะคะเนี่ยคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าดูจากการจัดอันดับแล้วนะคะ สิ่งที่น่าตั้งคำถามค่ะก็คือการทำงานหนักมากๆเนี่ยแปลว่าได้งานมากด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งมีงานวิจัยค่ะของ โอ อี ซี ดี นะคะ เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นหรอกถึงแม้ว่าจะทำงานหนักเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้จำนวนงานที่มากขนาดนั้นนะคะ การที่คนเรามีเวลาว่างมากขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำงานให้แย่ลงค่ะ ซึ่งเราจะรู้สึกนะคะว่าคนไทยเนี่ยทำงานเยอะนะเมื่อเทียบกับประเทศอื่น แถมวันลาเนี่ยก็ยังมีน้อย แต่ว่าคุณผู้ฟังค่ะถ้าเกิดว่ามานั่งมองกันจริงๆเนี่ยวันหยุดราชการของบ้านเราเนี่ยเราจะพบว่าเราอยู่ในอันดับที่แปดเลยนะของประเทศที่มีวันหยุดประจำชาติเยอะที่สุดค่ะ ซึ่งวันหยุดของเราเนี่ยรวมๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม วัน แต่ว่าอันดับหนึ่งเลยต้องบอกว่าต้องยกให้เมียนมาเขามีวันหยุดถึง หกสิบเอ็ด วันเลยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งอันดับสองนะคะเป็นของรัสเซีย สามสิบแปด วัน แล้วก็อันดับที่สามเนี่ยอิหร่านค่ะ ยี่สิบเจ็ด วัน ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากเราสักเท่าไหร่เนาะ ต้องบอกว่าสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตนะคะ คุณครูท่านไหนที่กำลังประสบปัญหาชีวิตที่แบบ work life balance เนี่ยไม่ได้ สมดุลการทำงานกับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยไม่สมดุลกัน แต่ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครดีนะคะ วันนี้ค่ะโบก็มีเคล็ดลับดีๆ ทริคดีๆนะคะ ให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ลองไปทำกันเพื่อปรับสมดุลชีวิตให้ balance ขึ้นนะคะ ชีวิตเนี่ยจะได้มีความสุขในโรงเรียนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแหละ เพราะว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะคะ ที่จะทำให้ครูเนี่ยมีความสุขกับการสอนนักเรียนมากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะ คือต้องบอกว่าคุณครูเนี่ยพยายามอย่าเอางานกลับมาทำที่บ้านนะคุณผู้ฟัง หรือว่าถ้าจำเป็นต้องเอากลับมาจริงๆเนี่ยแนะนำค่ะโบแนะนำว่าไม่ควรที่จะทำในห้องนอนเนาะ เพราะว่าห้องนอนเนี่ยมันถือว่าเป็นห้องที่เราได้พักผ่อนค่ะ แล้วมันก็อาจจะรบกวนการนอนของเราได้นะคะ หรือว่าที่สำคัญเคลียร์ให้จบดีกว่าค่ะที่โรงเรียน หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเอาไว้ทำวันอื่นได้เนี่ยก็เดี๋ยวเอาไว้ทำวันหลังแล้วกันเนาะ แล้วก็สองค่ะ พยายามอย่าใช้อีเมลหรือว่าบัญชีโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรเงี้ย บางคนอาจจะต้องแบบดูแล Facebook โรงเรียน เพจโรงเรียนอะไรเงี้ย ก็คือแนะนำว่าให้เป็น Account ของทางโรงเรียนเองดีกว่าเนาะ อย่าใช้บัญชีส่วนตัวแล้วกัน มันอาจจะเป็นการเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าอาจจะสามารถรบกวนชีวิตส่วนตัวของเราได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะคุณครูแนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะ ไม่ทำงานในวันหยุดเนาะ ควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำก่อนค่ะคุณครู พูดแล้วมันเหมือนทำยากเนาะคุณฟัง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณครูเนี่ยสามารถที่จะจัดการตรงนี้ได้นะ โบเชื่อว่าคุณครูจะแฮปปี้ขึ้นอีกเยอะเลย คุณครูจะได้ไปเที่ยวคาเฟ่ชิคๆถ่ายรูปสวยๆนะคะ แล้วก็อาจจะได้แรงบันดาลใจในการกลับมาสอนหนังสือด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่สี่ค่ะ ลดการประชุมที่ไม่จำเป็นให้น้อยลงค่ะคุณครู ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องประชุมเนี่ยก็พยายามให้เสร็จภายใน สามสิบ นาทีแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ถือว่าเป็นเวลาที่ดีและก็เหมาะสมค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่างานเยอะจริงๆ ข้อห้าเนี่ยโบแนะนำเลยค่ะว่า เอ่อ เลือกมาสักวันหนึ่งต่อเดือนนะคะคุณครูค่ะ ที่จะแบบเหมือนอยู่โรงเรียนให้เย็นหน่อยเพื่อที่จะเคลียร์งานให้จบ หนึ่งเดือนอาจจะมีสักหนึ่งวันที่จะแบบทุ่มเทอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่หกค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยคุณครูไม่ควรที่จะอ่านอีเมลหรือว่าอ่านไลน์อ่านข้อความต่างๆอะไรเงี้ยนอกเหนือเวลาอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงนะคุณครูค่ะ แต่ว่าก็พยายามแล้วกันนะคะโบเอาใจช่วยค่ะ ต้องบอกว่า work life balance นะคะ หรือสมดุลในชีวิตของแต่ละคนน่ะอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยคุณครูบางคนอาจจะไม่มีครอบครัว ก็คือเลยอาจจะให้เวลางานเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะให้งานไปเลยเต็มที่ แต่ว่าสำหรับคุณครูท่านไหนนะคะ ที่มีครอบครัวอาจจะต้องแบ่งเวลาให้เท่ากัน อาจจะเป็น ห้าสิบห้าสิบ เนาะ เพื่อหาจุดที่พอดีของตัวเองให้ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดค่ะ รับรองว่าชีวิตเนี่ยอาจจะมีความสุขขึ้นแน่นอนค่ะ ยังไงก็บอกก็เป็นกำลังใจให้คุณครูทุกๆท่านนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ โบ is so happy ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้.